สวัสดีคุณผู้ชมรายการข่าวข้ามคืนทุกท่านครับ สัปดาห์นี้ผมและทีมงานมีข่าวดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคย เริ่มงานแรกกันที่ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จออกตำหนักอรุณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ประทานพระวโรกาส ให้พระเทพวชรเมธี อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย เฝ้ารับประทานพระบรมสารีริกธาตุเพื่อเชิญไปบรรจุณพระรัศมี พระพุทธวิชา จรนุตตมมงคล ซึ่งมหาวิทยาลัยขอประทานพระอนุญาต จัดถวายในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 8 รอบ โดยโปรดให้เชิญตราสัญลักษณ์งานฉลองพระชนมายุ 8 รอบ ไปประดิษฐานเป็นปฐมวาระแห่งมงคลสมัยพิเศษนี้ จากนั้นมีพระบัญชาโปรดให้สมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช เป็นประธานเปิดงานกิจกรรมเนื่องในวันวิสาขบูชา ณ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ระหว่างวันที่ 29 พฤษภาคม ถึงวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมา นอกจากนี้ในวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 จะมีการสัมมนาวิชาการในหัวข้อ ศาสตร์แห่งความสุข พุทธปัญญากับชีวิตวิถีพุทธในโลกสมัยใหม่อีกด้วย
สถานปฏิบัติธรรมกรรมฐานศึกษาอัมพระมหาเถระ ตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ซึ่งเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยเรา ดังนั้นจึงเชิญชวนพุทธบริษัททั้งหลาย เมื่อมีโอกาสได้เข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรม ซึ่งทางมหาวิทยาลัยก็จะมีหลักสูตรในการประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลา ก็ขอให้ติดตามทางเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย เพื่อความสะดวกในการที่จะติดต่อประสานงานกัน
ไปต่อกันที่มูลนิธิรามาธิบดีจับมือศิลปินดังอย่างครูโตหม่อมหลวงจิราธรจิรประวัติ ครูป่านสมนึกคลังนอก และสองพี่น้อง แป้งพลัดธิดา นวลนวลตองประสานทอง โดยมีเพียว โลกุตรามาร่วมออกแบบเป็นปีแรกกับของที่ระลึกการกุศลคอลเลกชัน Giving and Happiness ปีที่ 8 ภายใต้คอนเซปต์ แช่มชื่นใจ โดยรายได้ทั้งหมดจากการจำหน่ายของที่ระลึกการกุศล จะนำไปมอบให้แก่คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ และจัดซื้อเครื่องมือแพทย์
ถ้าสนใจของที่ระลึกของมูลนิธิรามาธิบดีนะคะ สามารถติดต่อได้ที่มูลนิธิรามาธิบดีค่ะ อยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี หรือทางเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ www.ramafoundation.or.th ค่ะ
บริษัทแอตตาโกเมดิคอลเน็ตเวิร์กจำกัด หรือ AMN ผู้นำธุรกิจเครื่องมือแพทย์ด้านผิวหนังและความงามมายาวนานกว่า 39 ปี จัดกิจกรรม InMode Family Thailand by AMN ครั้งที่ 2 ภายในงานนั้นจัดขึ้นในรูปแบบ Exclusive Meeting สุดพิเศษที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนั้น จะได้ร่วมรับฟังการบรรยายจากแพทย์ผู้ชำนาญการ ที่มีประสบการณ์จากหลากหลายประเทศ กับนวัตกรรมที่มาแรงที่สุดเป็นอันดับต้นๆ ทั้งในประเทศไทยและสหรัฐอเมริกา ภายใต้แคมเปญใหม่ Morpheus 8 Love Your Skin แล้วคุณจะหลงรักผิวของคุณ พร้อมเปิดตัว Morpheus 8 Prime Tip ถูกออกแบบให้ทำการรักษาได้จำเพาะเจาะจง บริเวณรอบดวงตา หน้าผาก จมูก เหนือริมฝีปาก ต้นแขนด้านใน และจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงได้เป็นอย่างดี
ษัท Astaco Medical Network นะครับหรือ AMN นะครับเราทำธุรกิจทางด้านผิวหนังและความงามมากว่า 39 ปีนะครับกับงานวันนี้ครับ InMode Family Thailand by AMN นะครับเป็นครั้งที่ 2 แล้วครับ ครั้งนี้เนี่ยฮะเราจะเปิดตัวเทคโนโลยีตัวใหม่นะครับที่เป็นหัวที่ใช้กับบริเวณรอบดวงตานะฮะที่ชื่อว่า Morpheus 8 Prime Tip นะครับ
ชาญฉลาดมากนะคะ ก็คือสามารถทำได้หลายอย่างในการรักษาของเราช่วยในการกระชับผิว ช่วยในการทำให้ลดบริเวณที่มีไขมันส่วนเกิน ผิวหนังที่มีความไม่เรียบนะคะ อย่างเช่นมีแผลเป็น หรือว่าลักษณะที่เป็นผิวที่ไม่มีความยืดหยุ่น อย่างเช่นผิวของคนสูงอายุ
สินค้าที่ดีมีคุณภาพในราคาที่เหมาะสมรวมถึงบริการหลังการขายที่ดีนะครับ
ปิดท้ายกันที่นางระวีพันธ์ช้างเย็นฉ่ำ รองอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเป็นประธานเปิดแคมเปญ DBD Wellness Gift Fest ร้านเด็ดลดอลังปังทุกดีล จัดโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้า จับมือสตาร์ทอัพไทยเชื่อมโยงแพลตฟอร์มสั่งจองบริการความงามชั้นนำ โดยดึงผู้ให้บริการด้านสุขภาพและความงามกว่า 100 ร้านค้าเข้าร่วม เพื่อส่งเสริมการตลาดกระตุ้นยอดขาย เพิ่มรายได้ให้ธุรกิจ wellness โดยพุ่งเป้าไปที่กลุ่มคนรักและใส่ใจสุขภาพที่หลงใหล และชื่นชอบการนวดผ่อนคลาย พร้อมจัดแพ็กเกจให้เลือกหลากหลายตามสไตล์ที่ชอบ ระหว่างวันที่ 15-30 มิถุนายน 2566 นี้ บนแพลตฟอร์ม GoWabi และ HD Mall ครับ สำหรับค่ำคืนนี้ผมและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ